สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบเจออีกหนึ่งครั้งนะครับ กับวิชาภาษาไทยนะครับ ในหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ การอ่านจับในการจับใจความนะครับสำคัญจากเรื่องที่อ่านนะครับ สืบเนื่องมาจากการอ่านบทร้อยแก้วร้อยกรองนะครับ ในเรื่องกำเนิดสังทองนะครับ ตอนกำเนิดพระสังนะครับ ทีนี้ มันเป็นส่วนต่อนะครับ ในเมื่อเราอ่านบทประพันธ์พวกนี้เสร็จนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราอ่านนะเพราะว่า ต้อง พูดแบบนี้เลยนะครับว่าไอ้การอ่านบทร้อยกรองนะครับทำนองเสนาะพวกนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากกว่าการอ่านร้อยแก้วธรรมดานะครับ ซึ่งอ่านไปแล้วเราก็ จะต้องมีการตีความอีกหนึ่งครั้ง ตีความในคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่ามัน ความหมายในภาษาวรรณกรรมนะครับ ที่เขาใช้ในงานแต่ง ในวรรณคดีต่างๆนี่มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ต้องอาศัยคำที่มีความไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ก็ต้องเป็นคำที่มีการ ดัดแปลงคัดสรรนะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการตีความที่ลึกซึ้งมากกว่า การอ่านร้อยแก้วธรรมดา <coughs> ก่อนที่เราจะไป เข้าสู่บทเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณไปยัง PowerPoint ของ DLTV นะครับ โรงเรียนวังไกลกังวลนะครับ โรงเรียนแม่ข่ายของเรานะครับ ที่เราได้ใช้ ประโยชน์จากการจัดการเรียนการสอนในช่วง การปิดภาคเรียนเพื่อให้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดดีขึ้นนะครับ ไปเลยครับ ความหมายของการอ่านจับใจความนะครับ ก็คือการอ่านเพื่อจับความคิดสำคัญหรือหาส่วนสำคัญของเรื่องนะครับ ซึ่งเรียกว่าใจความหรือใจความสำคัญของเรื่องนะครับ ดูข้อความที่เน้นนะครับ ใจความสำคัญ ของเรื่อง ก็คือหัวใจของเรื่องที่อ่านเนี่ยจะสามารถตอบได้นะครับว่าเราอ่านสิ่งที่เราอ่านเนี่ยเขากำลังพูดถึงอะไรนะครับ ใจความสำคัญนะครับ มันหมายถึงใจความสำคัญที่เป็นแก่นย่อของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นด้วย หยิบยกมาหนึ่งประโยคนะครับ จากสิ่งที่เราอ่านเสร็จนะครับ ถ้าเราเจอใจความสำคัญเสร็จเราหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไอ้ประโยคสำคัญเหล่านั้นน่ะจะครอบคลุมประโยคอื่นๆในย่อหน้าที่เราอ่านนั้นด้วย เขาเรียกว่าใจความสำคัญนะครับ ซึ่งใจความสำคัญเนี่ยมันจะเหมือนเป็นประเด็นหลักนะครับ แล้วก็จะแตกย่อยมาเป็น ประโยคสนับสนุนอื่นด้วยนะครับ ในประโยคเรียกว่าใจความสำคัญ นำใจพอเราเจอแล้วนะครับเราก็จะนำใจความสำคัญมาเรียบเรียงใหม่นะครับ ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่าน ก่อนเจอใจความสำคัญมาเรียบเรียงใหม่นะครับ อันนี้คือหลักในการอ่านจับใจความตั้งคำถามจากเรื่อง อ่านเรื่องเพื่อเก็บใจความสำคัญ เห็นไหมครับ จะอ่านอะไรสักอย่างหนึ่งถามตัวเองก่อนว่าจะอ่านเพื่ออะไร นะครับ มีจุดมุ่งหมายในการอ่านเพื่ออะไรอ่านเพื่อความบันเทิง อ่านเพื่อให้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในตรงนี้ อ่านเพื่อหาใจความสำคัญ นี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งความมุ่งหมายในเบื้องต้นเลยเพื่อ ที่จะแบบ ก่อนที่เราจะเข้าไปอ่านนะครับ เสร็จแล้วก็นำใจความสำคัญนะครับ มาเรียบเรียงใหม่นะครับ มีการตั้งคำถามจากเรื่องด้วย อ่านเรื่องเพื่อเก็บใจความสำคัญ สิ่งเหล่านี้นะครับ วิธีจับใจความสำคัญนะครับเขาบอกว่าให้พิจารณาเนื้อหาทีละย่อหน้า เข้าใจคำว่าย่อหน้าไหมครับ ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า paragraph นะครับ paragraph นะครับ ก็ หนึ่งพิจารณาเนื้อหาทีละย่อหน้านะครับ ตัดส่วนที่เป็นรายละเอียดออกไปนะครับ รายละเอียด คำว่ารายละเอียดก็คืออะไรที่มันยิบย่อยนะครับ ไม่ได้สำคัญแต่พูดให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้เรียกว่ารายละเอียด สรุปใจความสำคัญด้วยภาษาของตัวเอง อย่าลืมนะครับ เวลาเราอ่านเสร็จเราจะต้องมาพูดเป็นคำพูดของเราเอง นะครับ ไม่ใช่การไปลอกมา ตอบลอกมาเขียนทั้งหมด แต่เป็นการสรุปใจความสำคัญด้วยภาษาของตัวเราเอง นะครับ เขามีโมเดลให้ด้วยนะครับ ก็คือการตั้งคำถามแบบ 5W นะครับ แล้วก็ 1H นะครับ 5W 1H นะครับ มาจากไหนครับ ก็ who นะครับ who นึกไม่ออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะบอกว่า มาจากไหนนะครับ โอเค เนี่ยครับ who ตัวนี้นะครับ who ที่แปลว่า ใครนะครับ who นะครับ จากนั้นก็อะไรครับทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไรนะครับ ทำอะไร อะไรก็คืออะไรครับ อะไรก็คือ what where อ้าวนะครับขออภัยนะครับ where แล้วก็ when how who what where when how นะครับ one two three four <coughs> ขาดตัวหนึ่งนะครับกลับไปดู ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อ๋อ when อย่างไรนะครับ อันนี้ครูคิดว่าน่าจะผิดนะครับ อันเนี้ยจะต้องแก้เป็นอะไรครับ four นะครับ who what where when นะครับ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ และทำอย่างไร how นะครับ น่าจะเป็น four นะครับ ไม่ใช่ five นะครับขออภัยนะครับกับ PowerPoint นี้นะครับ ก็คือเราอ่านแล้วต้องตั้งคำถาม อ่านเสร็จเราต้องตอบได้ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับใคร แล้วก็ทำอะไรทำที่ไหนนะทำตอนไหนนะครับทำเมื่อไหร่นะครับ แล้วทำอย่างไร แล้วนำประโยคเหล่านี้มาเขียนใหม่มาเรียบเรียงใหม่นะครับ ให้เป็นประโยคของเราเอง อันนี้ก็คือการจับใจความสำคัญนะครับ ประโยชน์จากการอ่านได้รับความรู้ได้รับความบันเทิง ปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะครับ มีวิจารณญาณรอบคอบครับทันโลกทันเหตุการณ์เนี่ยคือประโยชน์ทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้รับประโยชน์เต็มตามที่เขาพูดไว้ในนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากความที่เรานะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากตัวเราเอง ปัญหานะครับที่เราไม่ได้ มันจะเกิดจากตัวเราเอง เกิดยังไงนะครับ ก็คือเราไม่ได้อ่านด้วยความตั้งใจ ไม่ได้ดูด้วยความละเอียดรอบคอบนะครับ บางทีเขาส่งมาก่อน แต่เราก็ไม่เข้าใจเราก็เอาไปอีกอย่างหนึ่งไปเขียนอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตอบอีกอย่างหนึ่งอย่างครูจะยกตัวอย่างกรณีที่เจอมาสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อไม่นาน ก็คือว่าอันเนี้ยอย่างเอาง่ายๆเลยนะครับ ช่องทางการสื่อสารของเราเนี่ยใน LINE นะครับ เราใช้ LINE ในการติดต่อสื่อสารกันใช่ไหมครับ มันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นตลอดเวลากับการตีความนะครับ กับการสื่อสารระหว่างพวกเรานะครับ ก็คือกับครูกับพวกเธอนะครับ หรือแม้กระทั่งกับผู้ปกครองเองนะครับ ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือบางทีเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งหรือว่าครูก็ตามนะครับ ได้ส่งข้อความบอกให้ทุกคนรับรู้นะว่าต้องทำอะไรปฏิบัติอย่างไรนะครับ คนที่อ่านก่อนก็เข้าใจนะครับ คนอ่านก่อนก็จะเข้าใจ พอไม่เข้าใจก็จะส่งข้อความกลับมาโอเค แสดงว่าเขาใส่ใจนะครับ ก็โอเคเขาเข้าใจ แต่พอคนที่ไม่เข้าใจนะครับเพิ่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม หรือยังไม่ได้เข้ามาในไลน์กลุ่มก็ตามแต่หรือเข้ามานานแล้วนะครับ เป็นสมาชิกในไลน์นี้นานแล้ว กลุ่มไลน์นี้นานแล้วก็ตาม แต่เพิ่งเปิดเครื่องอ่านไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตหมดนะครับ เพิ่งได้มีสัญญาณใช้กลับเข้ามา มาเจอข้อความล่าสุด ก็จินตนาการต่อได้เลยว่าเพื่อนเขาทำอะไรก็ ทำอยู่นั้นเลยนะครับโดยที่ไม่กลับไปดูบ้างว่า แรกเริ่มเดิมทีของประเด็นที่เขากำลังสนทนากันนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะไม่รู้ เขาอนุญาตให้ ส่งเรื่องดังกล่าวได้ไหมหรือว่าสิ้นสุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะเพราะว่าอันนี้ก็เกิดจากความผิดพลาดของเราว่าเราไม่ได้ ดูให้ละเอียดรอบคอบเสียก่อนนะครับ มันก็จะเกิดความ ไม่เข้าใจหรือว่าถึงจะเข้าใจปฏิบัติตามมันก็ดูเปล่าประโยชน์ไปแล้วมันเลยระยะเวลามาพอสมควรอะไรอย่างนี้นะครับ พูดง่ายๆก็คือก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรเราต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับมีการส่งสารอะไรมั่งมานะครับ แล้วกระทบกับตัวเรายังไงแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเขาสั่งให้เราทำไหม หรือเขาบอกอะไรเราเอาแบบนี้นะครับจะต้องรู้นะครับ มันถึงจะได้ประโยชน์ครบทั้ง5อย่าง ไปต่อนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ทำในห้องเรียนนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่นะครับในห้องเรียนครูก็จะขออนุญาตไปที่ ใบความรู้ประกอบการสอบของอาจารย์ที่เขาให้มานะครับ บอกว่าการอ่านจับใจความนะครับจาก เรื่องกำเนิดสังทองนะครับตอนกำเนิดพระสังนะครับ ใจความเป็นย่อหน้าแก่นของเรื่องที่สามารถครอบคลุมเนื้อหาในประโยคอื่นๆในย่อหน้านั้นนะหรือประโยคที่สามารถเป็นหัวเรื่องของย่อหน้านั้นได้นะครับ ถ้าตัดข้อความประโยคหมดหรือสามารถ เป็นใจความ หรือประโยคเดียวๆได้โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบ เลยก็ได้นะครับซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคใจความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน2ประโยค ฟังนะครับนี่คือไฮไลท์นะครับ มีใจความสำคัญเพียงประโยคเดียวหรืออย่างมากไม่เกิน2ประโยคใจความรองนะครับก็คือ หรือเรียกเป็นภาษาวิชาการนิดนึงนะครับว่า พลความนะครับ ใจความรองก็คือใจความสนับสนุน นะครับใจความสำคัญที่มีความชัดเจนครูได้พูดไปแล้วนะครับ เราอย่างเช่นว่า ทุ่งนาในฤดู อย่างเช่นนะครับทุ่งนาฤดูฝน มีชีวิตชีวามาก ฟังดีๆนะครับทุ่งนาในฤดูฝนมีชีวิตชีวามาก ต้นหญ้ามีสีเขียว กลางท้องทุ่งมี นาข้าวของชาวนา ปลิวไสวท่ามกลางสายลม ให้สีเขียว ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกเย็นตาเย็นใจ นกบินว่อนอยู่กลาง ทุ่ง ชาวนาจับกลุ่ม ทำกิจกรรมกลางทุ่งที่เกี่ยวเนื่องกับการเพาะปลูก นะครับสังเกตดูว่าครูพูดมาตั้งแต่เรื่อยๆมานะตั้งแต่คำว่าท้อง ทุ่งนาในหน้าฝนนะครับมีความสวยงามใช่ไหมครับ นั่นแหละเหมือนประโยคหลักเลยประโยคใจความสำคัญคือทุ่งนาฤดูฝนมีความสวยงามมากนะครับเพราะไอ้หลังจากนั้นมาทั้งหมดก็คือเป็นพลความหรือใจความสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอกว่า ต้นหญ้ามีสีเขียวใช่ต้นหญ้ามีสีเขียวมันทำให้เกิดอะไรครับมันก็ไปสนับสนุนคำว่าทุ่งนา ในหน้าฝน มีความสวยงามนะครับ นกบินอยู่บนอากาศบินว่อนอยู่บนอากาศก็สวยงามอีกไปสนับสนุนฤดูฝนนะครับไปสนับสนุนทุ่งนาหน้าฝนมีความสวยงามก็เรียกพลความทั้งหมดนะครับ หรือว่าใจความรองทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมีแค่ประโยคใจความสำคัญประโยคเดียวก็คือทุ่งนาในหน้าฝนมีความสวยงามมากมีชีวิตชีวามีความสวยงามมาก นะครับ อย่างอื่นจะเป็นข้อความสนับสนุนทั้งหมดนะ มันให้รายละเอียดถ้าตัดออกใจความสำคัญ ของย่อหน้าก็ยังไม่หายไปนะครับพวกนี้เพียงแต่ว่าความชัดเจนก็อาจจะน้อยลง นะครับอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับเพราะว่า ใจความรองหรือว่าพลความนี่ช่วยในเรื่องของความชัดเจนนะครับ เขาบอกว่าหลักการพื้นฐานเมื่อกี้เป็นการทวนนะครับการจัดจุดตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนก่อน อ่านเรื่องราวคร่าวๆพอเราตั้งจุดก่อนว่าเราจะอ่านเพื่อหาใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเสร็จนะครับแล้วเราก็อ่านเรื่องราวคร่าวๆพอเข้าใจ และเก็บใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าให้ได้นะ เมื่ออ่านจบให้ตั้งคำถามตัวเองว่าเรื่องที่อ่านมีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็นำสิ่งที่สรุปได้มาเรียบเรียงใจความสำคัญใหม่ด้วยสำนวนของตัวเราเองให้เกิดความสละสลวยนะครับ โอเคนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ไม่มีงานใดเสร็จสิ้นภายใน วันเดียววินาทีเดียวนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยเวลาการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนก็ต้องมีความพยายามนะวันนี้เรา ไม่สามารถทำให้มัน perfect ได้สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้แต่เราก็จะต้อง พยายามต่อไปนะครับจนกว่าวันหนึ่งนะครับมันจะต้องให้ผลนะครับอย่างแน่นอน อันนี้คือหลักการง่ายๆเลยนะครับหลักความเพียรนะครับในพุทธศาสนา ฉะนั้นอันนี้คือการบ้านที่หรือแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องไปฝึกทำนะครับก็คือ การ กลับไปอ่านเรื่อง สังทองนะครับตอนกำเนิดพระสังนะครับอ่านที่ไหน เข้าไปใน Google นะครับไปดูเลยนะครับว่าแล้วก็พิมพ์คำว่า สังทองนะครับตอนกำเนิดพระสังหรือ วรรณคดีลำนำสำหรับป.5 แล้วหาสังทองนะครับตอนกำเนิดพระสังให้ได้นะครับ แล้วก็อ่านเสร็จแล้วก็ว่า ให้นักเรียนเขียนใจความสำคัญของเรื่องสังทอง ตอนกำเนิดพระสังความยาว 3-6 ใจความสำคัญจำเป็นต้องมีรายละเอียดไหมครับ ไม่นะครับตัดรายละเอียดออกไปนะครับ3 ถึง 6 บรรทัดแสดงว่าเรื่องสังทองนี่มีตั้งหลายหน้าใช่ไหมครับตอนกำเนิดพระสังมีตั้งหลายหน้านะครับมีหลายย่อหน้าด้วย แต่เราจะมาสรุปย่อยเป็นคำพูดของเราเองเนี่ย ภายในพื้นที่แค่3 ถึง 6 บรรทัดแสดงว่ามันต้องมีการย่อมากใช่ไหมครับย่อมากให้เหลือย่อลงไปมากเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง พูดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบเรื่องราวของ สังทองนะครับตอนกำเนิดพระสังเฉพาะตอนกำเนิดพระสังนะครับขอย้ำนะครับอย่าไปอ่านทั้งเรื่องนะครับอ่านเฉพาะตอนกำเนิดพระสัง ในระดับชั้นของป.5 ที่เขา ให้ จัดให้เรียนนะครับ อ่านตอนนี้เสร็จแล้วก็มาสรุปเป็นใจความของเราเองให้อยู่ในแค่3 ถึง 6 บรรทัด เข้าใจนะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับเป็นใครแล้วเป็นผจญภัยอะไรยังไงไม่ต้องใส่รายละเอียดนะครับพูดให้รู้ว่าเข้าไปเจออะไรมั่งสุดท้ายแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ถ้านักเรียนเป็นท้าวยศวิมลนะครับจะขับไล่นางจันเทวีและพระสังออกจากเมืองหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับและท้าวยศวิมลควรทำอย่างไรต่อไปท้าวยศวิมลคือใครต้องรู้นะครับท้าวยศวิมลก็คือ พระบิดาของ พระสังใช่ไหมครับ หรือเป็นพระสวามีของนางจันเทวี ซึ่งเป็นแม่ของพระสังใช่ไหมครับ ทำไมต้องขับไล่ ไปอ่านถ้าใครอ่านมันจะรู้เรื่องนะครับสาเหตุที่ขับไล่ก็เพราะว่า คลอดลูกออกมาเป็นอะไรครับ มเหสีที่ชื่อว่านางจันเทวีนี่คลอดลูกออกมาเป็นหอยสังใช่ไหมครับ ก็ถูกโหรทำนายว่าจะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ มีตัวอิจฉาด้วยในเรื่องนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไล่ออกจากเมืองเนรเทศออกจากเมือง เขาก็ไล่สมมุติตัวเองตัวนักเรียนว่านะครับเป็น ท้าวยศวิมลนะครับจะขับไล่นางจันเทวีและพระสังออกจากเมืองหรือไม่มีสองขยักนะครับมีสองประเด็นก็คือถามว่าเธอจะขับไล่ไหม ถ้าเราเป็นคนนี้สมมุตินะครับ ถ้าตอบไม่ก็ให้หาเหตุผลมาสนับสนุนด้วยว่าทำไมถึง จะไม่ไล่เพราะเหตุใดนะครับ และ ไม่ไล่เขาเพราะเหตุนี้แล้วนะยังต้องอะไรครับ แนะนำด้วยว่าถ้าไม่ไล่จะให้ทำยังไง นะครับเช่นเดียวกับคนที่ตอบว่าใช่จะไล่แน่นอนนะครับทำไมต้องไล่ก็ต้องมีเหตุผลสนับสนุนความคิดของเราด้วยว่าสาเหตุที่จะไล่เพราะ จุดๆอะไรก็ว่าไปนะครับ เป็นความคิดที่มีเหตุผลนะครับ แล้วก็จะบอกว่า สาเหตุที่จะไล่เพราะว่าแบบนี้แล้ว นะครับ ท้าวยศวิมลควรทำยังไงด้วย ไม่ว่าจะตอบอะไรจะต้องเสนอ ทางเลือก เพราะฉะนั้นการตอบในข้อนี้ก็จะตอบว่าใช่อ่ะไม่ จะไล่หรือไม่ไล่ใช่ไหมครับเพราะอะไรให้เหตุผลให้เหตุผลเสร็จแล้วก็ต้องเสนอ คำแนะนำให้เขาด้วยนะเสนอทางเลือกเสนอสิ่งที่ควรจะปฏิบัติให้กับท้าวยศวิมลด้วยการจะเสนอทางเลือกหรือแนวปฏิบัติให้กับใครเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ใช่ไหมครับจำเป็นต้องมีเป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควรนะ ดูข้อที่3นะครับ ครั้นค่ำตักน้ำตำข้าวครั้นรุ่งเช้าเจ้าเข้าป่าเก็บผักเที่ยวหักฟืนมา <coughs> กัลยาค้าขายได้เลี้ยงตัวนะครับอ่านเป็นทำนองเสนาะว่าครั้นค่ำตักน้ำตำข้าวครั้นรุ่งเช้าเจ้าเข้าป่า เก็บผักเที่ยวหักฟืนมา กัลยาค้าขายได้เลี้ยงตัว นะครับทำนองเสนาะนะครับ จากคำประพันธ์แสดงให้เห็นว่านางจันเทวีมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะครับอันนี้บรรยาย นางจันเทวีนะครับว่าเป็นคนยังไงนะครับ พูดนะครับมาแค่หนึ่งประโยคให้รู้เรื่องนะครับอาจจะใส่คำขยายความอะไรมาด้วยนะครับให้รู้เรื่องที่มันสามารถครอบคลุม บทประพันธ์นะในบทนี้นะครับ ที่ให้มาโอเคนะครับข้อที่4เหตุใดนางจันเทวีจึงทุบหอยสังทิ้ง ทำไมต้องทุบทิ้งครับแต่เมื่อนางเล่า เรื่องพระสังให้ตายายฟังทั้งสองคนว่าอย่างไรนักเรียนต้องไปอ่านนะครับไม่อ่านไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องไปอ่านก่อน นักเรียนคิดว่าควรนำคุณธรรมของตัวละครในเรื่องนี้ไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตเพราะเหตุไรนะครับ ไปเลือกก่อนนะครับว่าคุณธรรมของตัวละครที่เรามีความสุขกับการติดตาม ที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องดีนะครับต้องไปดูก่อนว่าตัวละครตัวไหนที่นักเรียนดูแล้ว โอเคเขาเป็นคนที่สุดยอดมากคนนี้นะครับ นำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตพูดง่ายๆคือนำมาปรับใช้กับตัวเราเอง จะนำใครจะนำคุณธรรมของใครในเรื่องนี้นะครับ มาใช้ในการดำเนินชีวิต ทำไมเพราะเหตุใดบอกด้วยนะครับเพราะเหตุใดอย่างเช่นครูเห็นว่า พระสังอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับครูมองแล้วพระสังเนี่ยเป็นคนโอเคเป็นคนดีอ่ะเป็นตัวเอกของเรื่องด้วยแล้วก็ มีคุณธรรมอย่างเช่นพระสังมีคุณธรรมเรื่องอะไรบ้างครับ ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือเรื่องของ ความกตัญญูใช่ไหมครับเพราะเหตุใดนักเรียนก็อธิบายว่า เห็นสมควรให้นำคุณธรรมของตัวพระสังเองมา เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตเพราะว่านะครับพระสังเป็นผู้มีความกตัญญู ความกตัญญูเนี่ยทำให้สังคมดีขึ้นได้อะไรแบบนี้นะครับหรือความกตัญญูทำให้ เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีภายในครอบครัวนะครับทำให้ครอบครัวเจริญพัฒนาอะไรก็ว่าได้นะครับอย่างนี้คือมันสนับสนุนความคิดของเรา ทั้งหมดนะครับที่ให้ทำก็คือมีอยู่ 4 ข้อนะครับ4ข้อใหญ่ๆแต่ไม่ได้ใช่ว่าเยอะนะครับนิดเดียวนะครับ ทำได้เลยนะครับถ้าหากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเหมือนเดิมนะครับครูเคยย้ำเสมอว่ามีข้อสงสัยสอบถามได้ไม่ต้อง เกรงใจนะครับไม่ต้องรีรอนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยผ่านทุกช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะครับใต้คอมเมนต์หรือว่า ส่งเป็น ข้อความไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงวิชาภาษาไทยก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองนะครับช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะครับ พบเจอกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ